สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องการหาจุดสูงสุดสัมพัทธ์จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ของฟังก์ชัน โดยวิธีที่2นะครับก็คือทดสอบด้วยอนุพันธ์อันดับ 1 หรือ first derivative test นะครับสำหรับคลิปวิดีโอแรกเราใช้การแก้อสมการแบบฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นวิธีที่รวดเร็วและใช้ได้กับทุกข้อ แต่มีข้อเสียคือ การแก้สมการเนี่ยบางคนอาจจะลืมไปแล้ว หรือว่าแก้อสมการไม่ได้ถนัดไม่ได้คล่องแคล่วขนาดนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าทำไม่ได้ ดังนั้นก็จะมาใช้วิธีที่ 2 แทนนะครับในคลิปนี้นะครับ โดยแนวคิดของวิธีที่ 1 กับ 2 ก็คือเหมือนกันนะครับ ก็คือแค่ดูว่าข้างซ้ายของจุด C กับข้างขวาของจุด C เนี่ย f prime x มันเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ถ้าเป็นบวกและเป็นลบ ดังนั้นก็คือเป็นฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดเนี่ยที่จุด C เนี่ยมันจะทำให้เกิดค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะครับตามรูปนะครับไม่ว่ารูปไหนก็ตาม ส่วนถ้ามันน้อยกว่า0ข้างซ้ายแล้วก็พอมาข้างขวาเป็นมากกว่า0เนี่ยแสดงว่าเป็นฟังก์ชันลดและฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ดังนั้นที่จุด C ก็จะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างอันเก่าเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ 1 ตามที่ผมบอกไปว่าถ้าใช้วิธีที่ 1 คือการแก้สมการเนี่ยก็คือมันจะรวดเร็วตอบได้อย่าง คล่องแคล่วว่องไวมาก แต่ว่ามีข้อเสียคือนักเรียนบางคนลืมวิธีการแก้สมการไปแล้วนะครับ ก็จะมาใช้วิธีที่ 2 คือต้องหาจุดวิกฤต แล้วก็ไปทดสอบว่า จุดวิกฤตนั้นเนี่ยทำให้เกิดค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือต่ำสุดสัมพัทธ์ด้วยอนุพันธ์อันดับ1นะครับนั้นเริ่มต้นเลยนะครับ เรามี f(x) มาเท่ากับ 3x กำลัง4บวก 4x กำลัง3ลบ 12x กำลัง2พออยากหาค่าสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยนะครับ เราก็ diff เลยครับ diff ก็แบบเดิมเป็นแบบนี้ และแทนที่จะดู f prime x มากกว่า0ก็คือไปดู f prime x เท่ากับ0หรือ f prime x does not exist ก็คือดูจุดวิกฤตนั่นเอง ดังนั้นผมก็จะลบอันเก่าครับ ก็คือตรงนี้นะครับ พวกมากกว่า0เนี่ยไม่ได้สนใจละ นะครับ ก็คือแทนที่จะดูฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดก็ไปหาจุดวิกฤตก่อนครับ ก็คือจับ f prime x เท่ากับ0ดังนั้นพอแก้ออกมาปุ๊บนะครับพหุนามพวกนี้นะครับมันก็คือพหุนามเดิมครับจัดรูปแบบเดิมแบบคลิปที่แล้วเนี่ยแล้วมันจะออกมาเป็น จุดวิกฤตคือ0ลบ2 1นะครับดังนั้นเราได้แล้วว่าจุดวิกฤตนะครับขอสรุปตรงนี้แล้วกันนะครับ จุดวิกฤต x เท่ากับ0 2ลบ1เราก็เอา0 2ลบ1เนี่ยครับไปเขียนบนเส้นจำนวนแล้วก็ทดสอบมันด้วยรูปแบบที่เขียนไว้ในหน้านี้นะครับ แบบเนี้ยนะครับว่าข้างซ้ายข้างขวามันเป็นยังไง ดังนั้นรูปก็คล้ายๆแบบคลิปเดิมตรงที่ผมก็เอาลบ2 0 1มาใส่บนเส้นจำนวน คราวนี้เดี๋ยวผมลบเครื่องหมายออกก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวนั่งอธิบายใหม่ว่าวิธีนี้จะใส่เครื่องหมายยังไง ถ้าเราไม่ได้แก้สมการ หาฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนะครับ ตอนนี้ ขอทบทวนอีกรอบนะครับ มีฟังก์ชัน f มา เรา diff เรียบร้อยแล้วเราจับเท่ากับ0แก้สมการมาเนี่ย ได้จุดวิกฤตคือ0ลบ2 1เอา0ลบ2 1มาใส่บนเส้นจำนวนเรียงจากน้อยไปมากด้วยครับ เพราะว่าเรา เขียนบนเส้นจำนวนเราต้องเอาตัวน้อยไว้ข้างซ้ายตัวมากไว้ข้างขวา เป็นอย่างนี้ปุ๊บ จากนั้นเนี่ยเราจะมาดูว่า f prime x ของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นบวกหรือเป็นลบในแต่ละช่วง 4 ช่วงเนี้ยนะครับว่าถ้าไม่ได้แก้สมการก็ใช้การแทนค่าเอาครับ เช่นตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีลบ3อยู่นะครับ เราก็แทนลบ3เข้าไปใน f prime นะครับ f prime x หามาแล้วคือตรงนี้ใส่ลบ3เข้าไปครับ ก็จะมี 12คูณลบ27บวก12คูณ9ลบ24คูณลบ3เราไม่ได้ต้องคำนวณออกมาว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราอยากรู้แค่มันเป็นบวกเป็นลบ ซึ่งเราเห็นได้ชัดว่าโอ้นี่มันลบเยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นบวกเข้าไปนิดเดียวยังไงก็เป็นลบอยู่ดีนะครับนั้นผมก็เลยเขียนว่าตรงนี้ลบนะครับ ต่อไปตรงจุดนี้ เช่นเอา x เป็นลบ1นะครับ ผมก็แทนลบ1เข้าไป อันนี้คิดเลขง่ายเนาะ มันเป็น24มันก็มากกว่า0ดังนั้นผมก็ใส่บวกตรงนี้ นี่คือ f prime x มากกว่า0ต่อไปตรงช่องนี้ครับ เช่นผมเอา1ส่วน2ใส่เข้าไปนะครับ f prime ที่1ส่วน2ครับอย่าลืมว่าใส่ตรง f prime ตรงนี้นะ เราหามาแล้ว ก็จะมีต่อไปก็12ส่วน4นะครับ แล้วก็ลบ24ส่วน2เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ต้องคิดให้เสร็จ เราแค่อยากรู้เป็นบวกเป็นลบ ซึ่งเราเห็นได้ชัดว่าเป็นลบแน่ๆดังนั้นก็ใส่ลบช่องนี้นะครับ ต่อไปช่องนี้ครับ ก็ใส่ 2 เข้าไปแล้วกันนะครับ f prime 2 f prime 2 ผมใส่ช่องนี้แล้วกันนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าออกมาเป็นบวกนะครับ ผมก็เลยใส่บวกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงเครื่องหมายก็เหมือนตอนในคลิปที่1นะ แต่นี่เราใช้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยลบแล้วบวกแสดงว่ามันลดแล้วมันเพิ่มนะครับก็ เราก็วาดประมาณนี้แล้วกันวาดให้พอเห็นเฉยๆที่0ก็บวกลบเนี่ยเพิ่มลด ที่ 1 ข้างซ้ายเป็นลบแล้วข้างขวาเป็นบวกก็ลดแล้วเพิ่มนะครับ ดังนั้นที่ลบ2เราก็เลยรู้ว่าโอเคมันเป็นต่ำสุดสัมพัทธ์ที่0เนี่ยก็จะเป็นสูงสุดสัมพัทธ์แล้วก็ที่ 1 ก็จะเป็น ต่ำสุดสัมพัทธ์คราวนี้อยากรู้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์เราก็แค่แทนพวกเนี่ยลบ2นะครับลบ2แทน0แทน1เข้าไป เราก็จะได้รู้ว่าค่า y ของจุด 3 จุดเนี้ยมันคืออะไรบ้าง ซึ่งในคลิปที่แล้วเราแทนไปแล้วเนาะเราแทนไว้ตรงนี้แล้วนะครับว่า f ลบ2ตอบลบ32 f 0ตอบ0 f 1ตอบลบ5ดังนั้นเราก็เลยรู้ว่าเนี่ย ใส่ลบ2เข้าไปค่า y ออกมาเป็นลบ32ดังนั้นลบ32ก็คือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับแล้วก็ใส่0เข้าไปนะครับตอบ0ก็เลยรู้ว่า0เนี่ยคือค่าสูงสุดสัมพัทธ์แล้วใส่1เข้าไปนะครับตอบลบ5เราก็เลยบอกว่าลบ5เป็นจุดเป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ นั่นก็ซึ่งก็จะตรงกับอันเดิมในคลิปที่แล้วตามนี้นะครับก็จบตัวอย่างที่1 ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 ครับ เรามีฟังก์ชัน f อันเดิมนะครับ แล้วก็อยากหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์เราก็ diff ซึ่งก็ได้ตัวเดิม แล้วก็จัดรูปได้แบบเดิม แต่แทนที่เราจะไปแก้สมการดูว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเมื่อไหร่ เราก็ไปดูจุดวิกฤตแล้วมาทดสอบด้วยอนุพันธ์อันดับหนึ่งดังนั้นตรงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ก็เอาเท่ากับ 0 หรือ does not exist นะครับ หาจุดวิกฤตอยู่นะ ก็คือดู f prime x เท่ากับ 0 หรือ f prime x เนี่ย does not exist เมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้คือ f prime x ดังนั้นก็คืออันนี้เท่ากับ 0 หรือ does not exist คืออะไร does not exist คือตัวส่วนเป็น 0 ก็คือตัวนี้เป็น 0 นะครับ ก็คือ x กำลัง2ลบ1เท่ากับ 0 นะครับ หารูปอันเก่าเดี๋ยวผมลบก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคิดใหม่ก็ได้ แล้วก็ แก้ต่อครับ เอาตัวนี้เท่ากับ 0 นะครับ ผมก็คูณไขว้ได้เลยก็เหลือแค่ 4x เท่ากับ 0 ดังนั้นก็ตอบมี 0 แล้วก็ 1 แล้วก็ลบ1นะครับ แก้สมการมาธรรมดา ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าจุดวิกฤตก็คือ 0 1ลบ1นะ แล้วเราก็ต้องไปทดสอบว่าจุดวิกฤตเหล่านี้มันให้ค่าสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ โดย เราก็เอาจุดพวกนี้ไปใส่บนเส้นจำนวนนะครับ ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราอยากรู้ว่า f prime x มันเป็นบวกหรือเป็นลบบน แต่ละช่วงที่เราแบ่งไว้เนี่ยก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้ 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 มี 4 ช่วงนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้เราอาจจะใช้ลบ2นะครับ ใช้ลบ2ช่วงนี้เราอาจจะใช้เป็นลบ1ส่วน2ช่วงนี้เราก็ใช้1ส่วน2แล้วช่วงนี้เราก็ใช้2นะครับ เราแทนพวกลบ2ลบ1ส่วน2 1ส่วน2 2เนี่ยใน f prime x ดู ซึ่ง f prime x เราหาไว้แล้วครับ คือตรงนี้ แล้วก็ไม่ได้ต้องคิดให้เสร็จนะครับ แค่อยากรู้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบอันแรกครับ ใส่ลบ2เข้าไปในนี้นะครับ4คูณลบ2เป็นลบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใส่ลบ2เข้าไปนี้ลบ2ลบ2เป็น4 4ลบ1เป็น3ถอดรากที่3เป็นบวกแสดงข้างล่างเป็นบวกข้างบนเป็นลบ ลบหารด้วยบวกก็จะเป็นลบเนี่ยนะครับเราก็บอกว่า f prime ลบ2เนี่ย ก็คิดเลขไปเนี่ยจะได้ว่าน้อยกว่า0ผมก็เลยเขียนว่าตรงนี้เป็นลบนะครับ ต่อไปมาดู f prime ที่ลบ1ส่วน2ครับ f prime ที่ลบ1ส่วน2เราใส่ตรงนี้นะครับ ออกมาเป็นลบนะครับ ข้างล่างล่ะ เวลาใส่ลบ1ส่วน2เข้าไปยกกำลัง2เป็น1ส่วน4ลบ1ก็เป็นลบ ถอดรากที่3ก็เป็นลบ ข้างล่างก็เป็นลบนะครับ ลบหารลบเลยก็รู้ว่าโอเค พอคิดเลขเสร็จปุ๊บมันต้องเป็นบวกแน่ๆนะครับ ปุ๊บอย่างนี้เรียบร้อย ต่อไปครับใส่1ส่วน2เข้าไป ก็คือใส่ตรงนี้ใส่1ส่วน2เข้าไปข้างบนก็จะเป็นบวก ส่วนข้างล่างครับ1ส่วน2กำลัง2เป็น1ส่วน4ลบ1จะกลายเป็นลบ ข้างล่างก็เลยเป็นลบ บวกหารด้วยลบก็เลยเป็นลบนะครับ ผมก็เลยรู้ว่าตรงนี้เป็นลบนะครับ นะครับ เท่ากับอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าเป็นลบแน่ๆ อย่างนี้ ต่อไปอันสุดท้ายครับ ใส่ 2 เข้าไปนะครับ เนี่ยใส่ 2 ใส่ 2 เข้าไปนี้นี่4คูณ2ก็เป็นบวก2กับ2เป็น 4 4ลบ1เป็น 3 ก็เป็นบวก บวกหารด้วยบวกก็เป็นบวกนะครับ พอรู้เครื่องหมายปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีว่าแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นสูงสุดสัมพัทธ์หรือต่ำสุดสัมพัทธ์หรือไม่ใช่นะครับ อย่างเช่น รูปนี้ลบและบวกก็คือลดและเพิ่มนะครับ ดังนั้นก็คือรูปประมาณนี้แล้วกันนะ ขอวาดข้างล่างเนาะ อันนี้เป็นการวาดเพื่อให้รู้คร่าวๆเฉยๆนะลดเพิ่มนะครับ ต่อไปที่0ครับ มันบวกลบก็คือเพิ่มแล้วลดนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปที่ 1 มันลดแล้วเพิ่มดังนั้นที่ลบ1นะครับ ที่ลบ1เป็นต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ กับอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ที่0เป็นสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ แล้วก็ที่1นะครับ ที่ 1 ก็จะเป็นต่ำสุดสัมพัทธ์ ดังนั้นเราอยากรู้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์สูงสุดสัมพัทธ์เนี่ย เราก็แค่เอาลบ1 0 1เนี่ยไปแทนในฟังก์ชัน f f1 ครับ ขอแทนตรงนี้แล้วกันนะครับ f ลบ1กับ f 1 f ลบ1ตอบ0นะครับ f 1ก็ตอบ0เหมือนกันนะ ส่วน f 0นะครับ f 0 0กับ2เป็น0ลบ1เป็นลบ1ถอดรากที่ 3 ก็เป็นลบ1ยกกำลัง2ก็กลายเป็น 1 แล้วเราก็มาดูรูปที่เราวาดไว้ว่าที่ลบ1กับ1เนี่ยมันจะเป็นต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ดังนั้นเราก็บอกว่า0เนี่ยคือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ซึ่งเกิดที่ลบ1กับ 1 แล้วก็ที่0นะครับ มันเป็นรูปนี้ก็คือค่าสูงสุดสัมพัทธ์เราก็เลยบอกว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์ของ f เนี่ยก็คือ 1 ซึ่งเกิดเมื่อ x เป็น0นะครับ ก็จะตรงกับที่เขียนไว้ แล้วก็ตรงกับคลิปที่แล้วนะครับ ตามนี้ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 3 นะครับ ก็แบบเดิมอีกครับ ฟังก์ชันเดิมนะครับ แล้วก็เราก็เอามา diff นะครับ diff มาเรื่อยๆได้เท่านี้นะครับ แล้วแทนที่จะแก้สมการ f prime x มากกว่า0เนี่ย เราก็ไปแก้เป็นสมการหาจุดวิกฤตนะครับ เอา f prime x เท่ากับ0หรือ f prime x does not exist ซึ่งก็คืออันนี้เท่ากับ0หรือตัว0เป็น0ครับ ตัว0คือตัวนี้นะครับ คือ x เป็น0 แล้วก็เวลาเราแก้สมการคือเราไม่ได้ต้องคิดอะไรมากเนาะเราก็เอานี่คูณไขว้ไปได้เลย แล้วก็หารด้วย6ได้เลยเหลือแค่1ลบ x เท่ากับ0แค่นั้นเองนะครับ เลยได้จุดวิกฤตคือ 1 กับ 0 แค่นั้นนะครับ จากนั้นเราก็เอา 1 กับ 0 ไปทดสอบครับ คือวาดบนเส้นจำนวนนะครับตัวที่เราเอาเลือกก็เลือกสักมาสักตัวครับ อย่างเช่นอันนี้ผมก็อาจจะเลือกเป็นลบ1อันนี้ผมอาจจะเลือกเป็น1ส่วน2และอันนี้ผมอาจจะเลือก 2 ก็ทดสอบเลยครับ f prime ลบ1ใส่ลบ1เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ต้องคิดเลขให้เสร็จ อยากรู้แค่ว่าเป็นบวกหรือลบ ใส่ลบ1เข้าไปตรงนี้ก็เป็น1ลบกับลบ1เป็น 2 ดังนั้นข้างบนเป็น 12 เป็นบวกครับ แล้วตรงนี้มันยกกำลัง4อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นใส่อะไรเข้าไปมันก็เป็นบวก ดังนั้นก็เลยออกมาเป็นบวกนะครับ ผมใส่บวกตรงนี้นะครับ ต่อไปครับใส่1ส่วน2เข้าไปนะครับ ใส่1ส่วน2เข้าไปตรงนี้เนี่ย1ลบ1ส่วน2ก็เป็น1ส่วน2ซึ่งคือบวกข้างบนก็เป็นบวก ส่วนข้างล่างเป็นบวกอยู่แล้วเพราะยกกำลัง4นะครับงั้นบวกหารด้วยบวกก็เป็นบวกอีกนะครับ อันนี้ก็บวกนะครับ แล้วก็ที่2ครับใส่2เข้าไปตรงนี้1ลบ2เป็นลบแล้วนะครับ ดังนั้นข้างบนก็เลยเป็นลบ ส่วนข้างล่างเป็นบวกเสมออยู่แล้วเพราะยกกำลัง4ตรงนี้อยู่ ดังนั้นลบเจอบวกก็เลยเป็นลบเสร็จละ รูปเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลย รู้ว่านะครับ ที่0เนี่ย ข้างซ้ายก็เพิ่มข้างขวาเพิ่มมันก็เพิ่มขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้น0ก็คือไม่ได้เกิด ค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือต่ำสุดสัมพัทธ์อะไรมันก็เพิ่มไปแค่นั้นนะครับ ส่วนที่1ก็คือเราก็รู้ว่าเนี่ย ตรงนี้เพิ่มนะครับแล้วมันก็เพิ่มต่อแล้วพอข้างขวาของ1เนี่ยมันเป็นลบแสดงว่าเป็นฟังก์ชันลดปุ๊บลงมาอย่างนี้ แสดงว่าที่ 1 เกิดค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ ส่วนค่าเป็นเท่าไหร่แล้วก็เอาไปแทนใน f นะว่า f 1เท่าไหร่ ซึ่งผมเขียนไว้ละตรงนี้ f 1เท่ากับ5ในคลิปที่แล้วเนาะตามรูปนี้เนี่ย f 1ใส่ออกมาค่าเป็น 5 ดังนั้นก็เลยได้ว่า5เนี่ยเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะครับ ส่วนค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็ไม่มีนั่นเอง ก็เลยจบข้อ 3 ต่อไปข้อ 4 ครับ ทบทวนเก่าก่อนก็มีฟังก์ชัน f(x) มาแบบนี้นะครับ แล้วก็โดเมนเฉพาะ x มากกว่า 0 แล้วคำถามก็แบบเดิมนะครับ จงหาค่าสุดขีดสัมพัทธ์ของ f สุดขีดสัมพัทธ์ก็คือสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยหามาทั้ง 2 อย่างนะครับ มี f มาผมก็ diff f prime x ก็คิดแบบเดิมครับ นั่งจัดรูปจับรูป diff diff ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแทนที่จะแก้สมการนะครับ แทนที่จะแก้สมการ f prime x มากกว่า0เนี่ย ผมก็ไปหาจุดวิกฤตมาแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ก็คือ เอา f prime x เท่ากับ 0 หรือ f prime x does not exist เนี่ย ก็ต่อเมื่อตัวนี้เท่ากับ 0 หรือ นะครับ does not exist ก็คือเนี่ยตัวส่วนเป็น0นะครับ ก็คือหรือ x เป็น 0 นั่นเองนะครับ นี่คือคูณไขว้ได้เลยก็เหลือแค่ตรงนี้แยกตัวประกอบนะครับ ก็ต่อเมื่อก็มี5ลบ3 0นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าเขาตั้งมาตั้งแต่แรกนะครับ โดเมนของเราคือ x มากกว่า 0 ดังนั้นจริงๆ คือเราไม่ได้เอา 0 กับลบ3นะ เอาแค่ 5 สรุปว่าจุดวิกฤตคือ 5 ตัวเดียวนะครับ คือ x เท่ากับ 5 นะครับ นั้นผมก็ทดสอบแค่ 5 อันเดียวนะครับ เราอย่าลืมโดเมนเราเอามากกว่า0นะเขียนไว้ก่อนเนาะ ดังนั้นจุดเราก็อยากรู้ว่า f prime x เนี่ยมันเป็นยังไงสำหรับ 2 ช่องนี้ช่องนี้กับช่องนี้นะครับ ที่เอา 9 เพราะว่าเดี๋ยวผมคือ f prime x มันหน้าตามันมีถอดรากที่2ไงเนาะผมก็เลยเอาคิดเลขง่ายๆแล้วกันนะ โอเค นี่คือ f prime x เราก็เอา 4 ไปแทนกับ 9 ไปแทนแล้วดู f prime x เป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ขอลอก f prime x ก่อนนะครับ มาดู f prime ที่ 4 ครับ f prime 4 4กำลัง2เป็น16 4 2 8 แล้วก็ลบ 15 นะครับ ข้างล่าง 4กำลัง3ส่วน2นะครับ ดังนั้นไม่ได้ต้องคิดเลขเสร็จนะ อันนี้บวก อันนี้บวก และอันนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นลบนะครับดังนั้น f prime 4 เป็นลบเนี่ย ดังนั้นช่องเนี้ย f prime เป็นลบนะครับ ผมเขียนตรงนี้แล้วกันลบ นะครับ ต่อไปแทน 9 บ้างครับ f prime 9อยากรู้แค่เป็นบวกเป็นลบนะครับ อันนี้บวก อันนี้บวกอยู่แล้ว 81ลบ18ลบ15 เห็นได้ชัดว่าเป็นบวกนะครับ ดังนั้นช่องนี้นะครับ f prime x เป็นบวก ผมก็เลยใส่บวกตรงนี้ พอทดสอบเสร็จแล้วเราเลยรู้ว่าโอเค มันเป็นฟังก์ชันลดแล้วก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ดังนั้นตรง 5 เนี่ยเกิดจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ แล้วอยากรู้ว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์คืออะไรก็เอา 5 ไปแทนใน f ซึ่งคลิปที่แล้วเราแทนไปแล้วเนาะเนี่ย ก็คือใส่ f ดู f 5คิดออกมาเป็น8 square root 5ผมก็เลยบอกว่า f 5เท่ากับ8 square root 5เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์นะครับ ซึ่งก็คืออันนี้นั่นเอง ส่วนสูงสุดสัมพัทธ์ไม่มีนะครับ ก็แบบเดิมครับ มีฟังก์ชัน x f x เท่ากับ x คูณ x ลบ1ยกกำลัง4นะครับ แล้วก็หาค่าสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดสัมพัทธ์แล้วก็เอา f มา diff ปุ๊บ แล้วก็จัดรูปได้มาเป็นอย่างนี้ diff เสร็จปุ๊บก็ดูว่า f prime x เป็น0เมื่อไหร่ ตอนนี้ไม่มี does not exist เพราะว่ามันไม่มีตัวส่วนไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ เป็นพหุนามธรรมดา อันนี้ก็แก้สมการธรรมดาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ก็เลยได้เป็น 1 กับ1ส่วน5ดังนั้นก็จุดวิกฤตก็คือ 1 กับ1ส่วน5คราวนี้รูปเดิมเดี๋ยวผมจะไม่ลบเครื่องหมายนะ คือผมจะบอกว่ามันคิดแบบเดียวกันแหละนะ เพียงแต่ว่าในหนังสือส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้สอนการแก้สมการนะ ไปสอนการใช้อนุพันธ์อันดับหนึ่งทดสอบอย่างเดียว ทั้งที่จริงๆแนวคิดเดียวกันอ่ะมาดูนะครับว่ามันก็เดี๋ยวมันก็เหมือนกันแหละนะครับ ก็ทดสอบว่า f prime x นะครับ มันเป็นยังไง ในแต่ละช่วง 3 ช่วงนี้ ดังนั้นช่วงนี้ผมก็อาจจะใส่0เข้าไปนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะต้องใส่2ส่วน5ช่วงนี้ใส่ 2 โอเค f prime x อยู่ในนี้แล้ว ตรงนี้แล้ว เหมือนเดิมครับไม่ต้องคิดเลขให้เสร็จก็ได้นะ อยากรู้แค่เป็นบวกเป็นลบ ใส่0เข้าไปครับ ใส่0เข้าไปนี้0ลบ1เป็นลบ1ยก1กำลัง3เป็นลบนะครับ แล้วก็มีลบ เราอยากคิดเลขเฉยนะ ใส่0เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็เป็นลบ1อีกนะดังนั้นก็เลยตอบออกมาเป็นบวกเนาะ ผมก็รู้ว่าช่องนี้ f prime x เป็นบวก แล้วต่อมาใส่2ส่วน5ครับ2ส่วน5ลบ1เป็นลบลบ1กำลัง3เป็นลบ2ส่วน5ตรงนี้ออกมาเป็น2 2ลบ1เป็นบวก ลบเจอบวกก็เป็นลบนะครับ ดังนั้นก็มีตรงนี้ใส่ลบนะครับ ต่อไปใส่2เข้าไปครับนี่ ใส่2เข้าไปนะครับ2 2ลบ1เป็นบวกยกกำลัง3เป็นบวก ใส่2เข้าไปเป็น10ลบ1เป็นบวก บวกเจอบวกก็เป็นบวกนะครับ ขอลบก่อนนะมันจะได้ไม่เลอะเทอะ ก็คือบวกลบบวก ซึ่งจะเห็นว่ามันก็เหมือนในรูปนี้นะครับ รูปเดิมเนี่ยบวกลบบวกนะครับ แต่ตอนนั้นเราแก้สมการเอา เราไม่ได้นั่งแทนค่านะครับ พอได้บวกลบบวกก็รูปก็แบบเดิมนะครับ ตรงที่ว่าบวกลบก็คือเพิ่มแล้วลดนะครับ ลบบวกก็คือลดแล้วเพิ่ม ดังนั้น1ส่วน5ก็จะเป็นสูงสุดสัมพัทธ์1ก็จะเป็นให้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์แบบเดิมอีก แล้วอยากรู้ค่าก็แค่แทน1ส่วน5กับแทน1 1ส่วน5เราก็แทนไปแล้วตอบตัวนี้นะครับ แทน1ก็ตอบไปแล้วตอบ0เราก็เลยตอบว่าที่1ส่วน5เนี่ยนะครับ ค่าตรงเนี้ยนะครับมันเป็นสูงสุดสัมพัทธ์ส่วนแทน1นะครับตอบ0จะเป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็จะเหมือนแบบเดิมนั่นเองนะครับ ก็เลยจบตัวอย่างที่ 5 นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ขอเชิญชวนให้กด Subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ทางคณิตศาสตร์ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ